ครับก็เรื่องการใช้สารตกค้างนะครับเพื่อที่เราจะมาพัฒนากุ้งคุณภาพตลาดต่างประเทศเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับเนื่องจากว่า ในการแข่งขันกันในตลาดโลกนอกจากเรื่องคุณภาพแล้วเนี่ย แต่ต้องไม่มีสารตกค้าง ฉะนั้นผู้ส่งออกก็ดีนะครับเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงผู้รวบรวมแพ นะครับตลอดห่วงโซ่การผลิตเนี่ยถือว่าเป็นผู้มีส่วนสำคัญซึ่งวันนี้ก็ได้มา ประชุมร่วมกันเพราะเนื่องจากว่าทางสมาคม เกี่ยวกับผู้ส่งออกทั้งหลายเนี่ย ซึ่งทั้งห้องเย็นทั้งโรงงานเนี่ยนะครับเขาได้ ดำเนินการล่วงหน้าเรื่องนี้ไปเพื่อแก้ไขปัญหา นี้ระหว่างที่กำลังดำเนินการอยู่เนี่ยก็มีพบข้อปัญหาบ้างก็นำเรื่องนี้เข้ามาคุยกัน ข้อสรุปที่ได้ก็มีอยู่สักหกเรื่องสำคัญนะครับที่จะแก้ปัญหานี้เรื่องแรกกรมประมงก็รับมาที่จะต้องไปตั้งแต่ต้นทางก็คือไปสร้างความรู้ความเข้าใจเรื่องการใช้ สารต่างๆนะครับยา ที่จะใช้เนี่ยต้องใช้ยาที่กฎหมายไม่ห้ามนะครับใช้ยาแล้วจะต้องมีระยะหยุดยา มีห้วงเวลาที่เหมาะสมที่สำคัญคือสร้างความรู้ความเข้าใจ ที่จะใช้อะไรมาทดแทนที่จะไม่ใช้ยาเพื่อที่จะให้เลี้ยงกุ้งรอดอันนี้ก็เป็น เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองจะร่วมกับ สมาคมค้าปัจจัย การผลิตซึ่งก็มี ผู้ค้าปัจจัยอยู่ใน สมาคม เยอะนะครับเราจะมาทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันเพื่อที่จะแก้ไขปัญหานี้ให้กับ พี่น้องเกษตรกร ซึ่งก็คงเร่งดำเนินการใน ในเร็วๆนี้นะครับโดยเฉพาะบริษัทผู้ค้าปัจจัยถึงสี่สิบบริษัทนะครับมีพนักงานอยู่ใน พื้นที่เลี้ยงกุ้งทั่วประเทศก็จะได้มาร่วมมือกันในการแก้ปัญหา เรื่องที่สามนะครับซึ่งสำคัญมากก็คือเรื่องแพผู้รวบรวม กุ้งจากพื้นที่ต่างๆ นะครับ ก็ขอเรียนว่าการดำเนินการโครงการนี้เราต้องแยกตลาดออกให้ชัดเจนนะครับว่าตลาดสำหรับ ส่งออกซึ่งเป็นเกษตรกรรายใหญ่เข้าห้องเย็นโดยโดยตรง ที่ทางห้องเย็นดำเนินการโดยสมาคมแช่เยือกแข็งที่ดำเนินการอยู่ นะครับก็คือรายการตรวจก่อนจับความหมายก็คือก่อนที่จะจับกุ้งเนี่ยจะต้องมีการตรวจ สารตกค้างว่ามีสารตกค้างหรือไม่ถ้ากรณีมีสารตกค้างอยู่เนี่ยก็ให้ผู้เลี้ยงเลี้ยงกุ้งไปอีกระยะหนึ่งเพื่อให้พ้นระยะเวลาที่จะมีสารตกค้างแต่ถ้าเกิดตรวจแล้วไม่เจอ อันนี้ก็จะก็จะจับกุ้งอันนี้ก็เป็นโครงการที่ดำเนินการมา ฉะนั้นแพ นะครับปัจจุบันเราก็พบว่า กลุ่มรายเล็กรายน้อยเกษตรกร วันวันนี้ก็มาคุยกันมีข้อร้องเรียน ว่ามีบาง บางแพไปกดราคา ไป ทำให้ราคาเกษตรกรซึ่งเป็นเกษตรกรรายย่อยซึ่งไม่ได้นำกุ้งขายเข้าโรงงานที่จะส่งออกไปต่างประเทศก็ไปถือโอกาสไปกดดัน ผู้ผู้เพาะเลี้ยงด้วยซึ่งอันนี้พูดกันอย่างชัดเจนว่าโครงการนี้ณวันนี้ ทางห้องเย็น นะครับทาง ผู้ประกอบการส่งออกเป็นผู้ดำเนิน การนะครับไม่ใช่รัฐดำเนินการเป็นการดำเนินการระหว่าง เอกชนกับเกษตรกร นะครับซึ่งก็เป็นโครงการที่ดี ฉะนั้นในการดำเนินการเพื่อส่งออกนี้ขอให้ทำต่อแต่ต้องควบคุมให้ชัดเจนส่วนเกษตรกร รายย่อยที่ ผลิตเราก็มีการควบคุมอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ว่าไม่ควบคุมเราควบคุมตามมาตรการหนึ่งกับสองแต่ก็ให้แยกตลาดกันให้ชัดฉะนั้นก็สื่อสารไปยังพี่น้องเกษตรกร รายย่อยทั้งหลายเกษตรกร ที่เลี้ยงกุ้งแล้วมิได้ส่งออกเข้าสู่ระบบนะครับ นี้โครงการนี้ที่ทางห้องเย็นดำเนินการอยู่เนี่ย จะ ไม่นำสิ่งเหล่านี้มาใช้กับเกษตรกรรายย่อยในปัจจุบันนะครับ เรื่องที่สี่ที่สำคัญเราจะตั้งชุดเฉพาะกิจนะครับเพื่อตรวจสอบ ให้กระบวนการตรวจสอบย้อนกลับใน การเพาะเลี้ยงกุ้งนะครับมาสู่แพ ไปสู่ โรงงานหรือไป สู่ตลาดเนี่ยจะต้องย้อนกลับให้ได้ไม่มีการสวม เอ พี ดี หรือใบกำกับการขายสัตว์น้ำเป็นทอดๆซึ่งเรามีข้อมูลในระบบ เอ พี ดี ที่ใช้อยู่แล้วก็สามารถที่จะตรวจสอบได้ดังนั้นก็ขอสื่อไปยัง ผู้ไม่หวังดีทั้งหลายนะครับตามกฎหมายประมงฉบับนี้การปลอมก็ดีการนำข้อมูลเข้าระบบคอมพิวเตอร์โดย เพิ่มจำนวนปริมาณก็ดีโดยรายที่ไม่จับจริงแล้วไปสวมเป็นจับจริงก็ดีโทษกฎหมายประมงณวันนี้มีปรับ เป็นล้านบาท นะครับแล้วก็เพิกถอนพักใช้ ใบอนุญาตต่างๆซึ่งจะกระทบกับท่านมากนั้นก็ขอความร่วมมือแจ้งเตือนกันเป็นการ ล่วงหน้านะครับเรื่องถัดไปซึ่งเป็นเรื่อง ที่สำคัญวันนี้ก็คือเรื่องเราจะผลักดันตั้งคณะทำงานมาสักชุดหนึ่งนะครับเพื่อมาแก้ ปัญหาเรื่องแนวทางยังไงที่จะไม่ให้เกษตรกรใช้สาร นะครับใช้ยาในการเพาะเลี้ยงเพื่อไม่ให้เกิดสารตกค้างขึ้นในกุ้งซึ่งก็เป็นเรื่องสำคัญมากถ้าแก้ปัญหานี้ได้ กุ้งเราถึงพรีเมียมเป็นที่ยอมรับของต่างประเทศแล้วก็จะทำให้เรายังสามารถยึดครองตลาดเดิมเพิ่มตลาดใหม่ ที่จะขยายโอกาสแต่ถ้าเรื่องสารตกค้างยังมีปัญหาอยู่เนี่ยครับ ซึ่งเรื่องนี้จะกระทบอย่างแน่นอนฉะนั้นจะเร่ง นำเสนอชิมบอร์ดนะครับ ในเรื่องนี้เพื่อให้ตั้งคณะทำงานมา แก้ไข ครับส่วนเรื่องสุดท้าย ในเรื่องที่หกที่คุยกันจริงๆก็เรียนไปบ้างแล้วก็คือเรื่อง เน้นย้ำเพื่อแยกให้เกิดความชัดเจนนะครับว่ากลุ่มแพ ไหนที่ไปจับจริงๆก็ขายไปในประเทศกลุ่มแพไหนที่จับเข้าสู่โรงงานซึ่งในเรื่องนี้โรงงานก็จะส่งข้อมูลแพที่จับมาให้ที่กรมประมงนะครับเพื่อที่จะได้ควบคุมกำกับ ส่วนกรมประมงเองเราก็มีระบบขึ้นทะเบียนผู้ ประกอบ การอยู่แล้วเราสามารถแยกแยะแล้วก็เอาไปดำเนินการในมาตรการที่สามเมื่อกี้ที่เรียนไปครับก็เป็นเรื่องสรุป ซึ่งก็ขอเรียนพี่น้องชาวกุ้งทั้งหลาย ทั่วประเทศนะครับว่า กุ้งของเราเป็นกุ้งคุณภาพเป็นที่เชื่อมั่นเชื่อถือของต่างประเทศก็ขอ ความร่วมมือนะครับในการที่จะ ใช้ยา หรือสารเคมีต่างๆนะครับกรณีกุ้งท่านพบปัญหาเรื่องโรค ปัญหาต่างๆขอให้แจ้ง หน่วยงานกรมประมงโดยเฉพาะศูนย์วิจัย และเพาะเลี้ยงชายฝั่งในเขตพื้นที่ท่านหรือสำนักงานประมงจังหวัดที่จะมาร่วมแก้ปัญหานี้ด้วยกันแล้วก็ ขอเรียนท่านนะครับกรมประมงจะดำเนินการไม่ให้กระทบต่อเกษตรกร รายย่อยอย่างแน่นอนในการแก้ปัญหาในเรื่องนี้นะครับโดยเฉพาะเรื่องที่จะไปกดราคาทำให้ราคาตกต่ำโดยใช้กลไก ที่บิดเบี้ยวไปจากสิ่งที่ควรจะเป็นกรมประมงจะแก้ปัญหานี้และก็จะไม่ยอมให้พี่น้องเกษตรกรได้รับผลกระทบครับ